ศิษย์ทรยศ ฉันไม่เป็นครูคุณอยู่แล้วไปตัดออกมานานแล้วไปไกลๆอย่ามายุ่ง ฉันผิดฉันรับเอง คุณไม่เกี่ยวคุณไม่ต้องมาเดือดร้อนแทนฉันไป
ก็ร้องไห้
ไปเลยไปอย่ามายุ่งไปคุยกับผอ แล้วมาคุยกับฉันทำไมว่าฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณเนี่ยอย่ามาใกล้ๆฉันไป แล้วเองจะย้ายที่เกิดก่อนคุณย้ายทำไม ฉันเกิดก่อนคุณคุณเป็นใคร
เออมึงเอาจริงแล้ว
อย่าลุกนะ ถ้าใครลุกเป็นเรื่อง ใครลุกเป็นเรื่องคุณจะไปไล่ออกนอกห้อง นั่งลงเดี๋ยวนี้
พอมาหกก็ลุกเลยว่ะ
มห้าคุณจะไปไล่ออกนอกห้องสอบไม่เชื่อใครเอง
รินมาลุกไม่ไหวรินมาลุก
อะไร
ลุกไปหมด เอ้ยชนะแล้วชนะแล้ว
มาอยู่ใกล้ฉันทำไมฉันไม่อยากอยู่ใกล้เหม็นขี้หน้าจะตาย เรื่องของใครก็เรื่องของเขาฉันทำผิดฉันรับเองคุณเป็นใคร